อย่าลืมโปรเจกต์กลุ่มของวิชาอาจารย์ด้วยนะครับ
พี่ ไหนบอกว่ามันสุกไง
แล้วรู้ได้ยังไงว่าไม่สุก
จับดูเนี่ย ไม่สุก
ทุเรียนเหรอไม่ใช่คะทุเรียนเหรอ
ไม่เคยหรอก
เกิดอะไรขึ้นคะพี่
ก็เนี่ยไอ้หนุ่มหน้าใสมันบอกว่าทุเรียนฉันน่ะไม่สุก
ก็มันไม่สุก
ลองกินแล้วเหรอถึงรู้ว่าไม่สุก
อ่ะดูเนี่ย
ปัญหาของมนุษยชาติที่เราต้องช่วย ด้วย AI ที่มหาวิทยาลัยเรามี แม้ว่าเราเรียนบริหารก็ยังมีวิศวะมาช่วยพวกเรา จนได้นวัตกรรมถุงมือวัดความสุขของทุเรียน
และนี่คือผลงานของพวกเราค่ะ
ที่พาเราคว้ารางวัลชนะเลิศระดับนานาชาติ พวกเราดีใจที่ได้ร่วมกันสร้างสันติภาพให้กับโลกใบนี้ เพราะที่นี่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย